สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งจัดประชุม อกคศครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประยูร ลิ้มสุข เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการให้การครูและบุคลากรทางการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งณห้องประชุมสีทองสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง การประชุมดังกล่าวถือเป็นการประชุมนัดแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีเรื่องประชุมทั้งในส่วนแจ้งเพื่อทราบและเพื่อพิจารณาหลายเรื่องด้วยกัน เช่น การรายงานผลในการดำเนินการตามมติ อกคศในคราวประชุมครั้งที่แล้ว และการให้ความเห็นชอบในประเด็นการเลื่อนและแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นต้น